วันนี้ยายหมวยจะทำเนื้ออบ เอาแบบสูตรทำง่าย ง่ายๆเลย ก็จะมีเนื้องัวหั่นเต๋านะ มีแครอท ทำง่ายๆสไตล์ยายหมวยเลย เอาแบบง่ายๆกินง่ายๆเลยเนี่ย ยายหมวยจะผัดให้หอมเลยนะ ผัดกับกระเทียมนะ เพราะเมนูนี้ทำให้เด็กกิน จะไม่ใส่เครื่องเทศหรืออะไรมาก ใส่แครอทลงไปยายหมวยจะผัดไปเลยนะ ผัดแครอทลงไปเลย เสียงเครื่องบิน ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เดี๋ยวมาปรุงตอนหลังนะ เดี๋ยวจะหมดจะมาปรุงที่หลัง ใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เดือดนะ จะไม่คนนะคะ จะปล่อยไว้ จะปล่อยไว้แบบนี้ให้มันเดือดนะ ให้มันเดือด เคี่ยวจนน้ำแห้ง มันมีหลายสูตรด้วยกันนะคะ แต่สูตรนี้ง่ายที่สุดเลย ถ้าใครทำกิน ทำกินทำราดข้าวขายได้นะ แต่ทำกินทำราดข้าวก็อาจจะต้องใส่อ่ารากผักชี ใส่รากผักชี แต่นี่ยายหมวยทำกิน ทำให้น้องมากินก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยให้มันน้ำ น้ำมันงวดนะ ใช้เนื้อส่วนไหนก็ได้นะคะ ถ้าบางคนชอบกินเนื้อน่องลายก็จะใช้เป็นเนื้อน่องลาย เนื้อติดมัน หรือ เนื้อ สันอะไรก็ได้ให้หั่นเป็นเต๋า แบบนี้นะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวทุกคนก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้น้ำมันแห้ง งวดจนน้ำแห้งนะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไป ปรุงกันเลย ใครชอบยังก็ปรุงเลยนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปเลยนะคะ นี่ ใส่ซอสลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ชอบมากน้อยยังไงใส่ไปเลยนะคะ ออกจะออกหวานหวานเค็มๆนะคะ
หอมอ่ะ เติมเนื้อ
ยังไม่เสร็จยังกินไม่ได้ ยังกินไม่ได้ มันต้องพูดแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวให้มันแห้งนะ ให้มันแห้งเดี๋ยวจะมาดูตอนที่มันอยู่ในจาน นี่มันก็จะให้ดูไปก่อนนะคะ มันจะปล่อยให้มันเคี่ยวไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปสั้นๆให้ดูนะ ว่ามันจะประมาณไหน อันนี้ก็เคี่ยวไปก่อนนะคะ เนี่ย เคี่ยวให้มันแห้ง
แม่เดี๋ยวมานะขี่จักรยานเล่นก่อน
รองเท้าไม่ใส่ รองเท้าไม่ใส่
เอ้าลืมอีก อยากกระเด็น
เคี่ยวให้น้ำแห้งเลยนะคะ เคี่ยวน้ำแห้งลงแล้วก็ตักใส่ชามก็กินได้เลยนะสำหรับ อ่า เนื้ออบเนื้ออบของเรา เนื้ออบของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวมีหลายสูตรนะคะ บางคนเขาก็จะใช้ อ่า เคี่ยวจนแห้งแล้วอยากจะให้มันเหนียว ให้มันเหนียวให้มันอะไรก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปหน่อยนึง แต่ยังเหมือนไม่ใส่นะ เพราะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปแล้วมันก็จะแห้งแล้ว มันแห้งมันก็จะเหนียวนะนี่ มันมันก็จะเป็นเนื้ออบแล้วนะคะ เคี่ยวให้มันแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นตอนที่เป็นเนื้ออบแล้วให้ดูนะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะสำหรับที่รับชม